ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ขอขายของช่วงหยิบการ์ดหน่อยละกัน ร้านการ์ด BeeBeeY ร้านจำหน่ายการ์ดแวนการ์ดครับ มีสินค้าให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ การันตีอัปเดตสินค้าทุกวัน ราคาสบายกระเป๋า เริ่มต้นที่ใบละ 5 บาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ข้างใต้ description นี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นคายเงโร่กันต่อเลย แต่ว่าในคราวนี้นะครับจะเป็นสายของ Dragonic Overlord Rebirth นั่นเองซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ เพราะว่าเงื่อนไขการ stand ของมันเนี่ย คือต้องล็อก rear guard ของตัวเอง 5 ใบ แต่ว่ามันจะไป peak ๆเนี่ยช่วง break ride แรกนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยจะต้องเสียการ์ดในมือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าคิดจะป้องกันการโจมตีของ The Rebirth นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะสำหรับการ์ดในมือนะครับ ก็พอเล่นได้หรอมั้ง แต่ว่าขอเปลี่ยนสัก 2 ใบดีกว่าครับ มา Stand up Vanguard และเป็น turn ของเซนโดไอจีก่อนเลยครับ และใน turn นี้ครับทำการ ride ลงมาเป็น Liberator Joseph ถ้าชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ จบ turn แล้วครับ โอเคครับ เข้า turn ของเรากันบ้างนะ เข้า turn จั่วครับ ยังไงดีอะ ไม่อยาก ride เลย ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง ใน turn นี้ครับ ride เป็น Perfect Guard จากนั้นครับขยับดาโกคิดลงมาข้างล่างนะ และ battle ได้ครับ ให้ดาโกคิดครับ boost แล้วก็โจมตีด้วย Perfect Guard ครับ พลังน้อยนิดมากเลยอะ10,000เดียวเอง และได้ออกมาเป็น Dragonic Burnout ครับ damage trigger check ครับได้มาเป็นการาตินนะ โอเคครับจบ turn แล้วนะ และเป็น turn ของเซนโดไอจีครับ และในรอบนี้ครับ ride เป็นร่างอวตาร Buster Blade Liberator และจากนั้นครับลงมารอน Liberator ลงมาด้วย แล้วก็เปิดด้วยมารอนเลยครับ ตอนนี้ตี10,000แล้วนะ โอ้โห เป็น skill ที่ติดง่ายมากเลยครับ อ่ะ เราขอป้องกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราปล่อยในรอบหน้านะครับ โอเค และตามด้วยการโจมตีของ Buster Blade Liberator ครับ พลังเนี่ย14,000เลยนะ ขอไม่ป้องกันดีกว่า ได้ trigger check ครับ และได้ออกมาเป็น S Guard ครับ ไม่มี trigger นั่นเอง damage trigger check ครับ โอเค จบ turn แล้วนะ เข้า turn ของเราครับ Stand and Draw โอ้โห สวยจัด แล้วผมหยิบได้ Dragonic ร่างแรกครับ เท่านี้เราก็หมดปัญหาแล้วนะ ไปครับ ในรอบนี้ ride เป็น Dragonic Burnout จากนั้นครับเรียกกิฟฟอนลงมา แล้วก็ขอใช้งาน skill ครับ ทิ้งการ์ดเกรด3หนึ่งใบ เราจะสามารถ search การ์ดที่มีชื่อว่า Dragonic Overlord ขึ้นมือได้1ใบ ก็ถือว่าเป็นการเรียกกองไปละกันนะ แล้วก็ขอเรียก Dragonic Burnout ลงมาด้วยครับ เมื่อการ์ดนี้ลงช่อง rear guard ครับ จะสามารถเก็บการ์ด Overlord เข้ากองได้1ใบครับ แล้วก็เมื่อใช้งาน skill สำเร็จนะครับทำการ soul blast 1ใบ เราสามารถ retire การ์ดได้1ใบด้วยครับ ขอเป็นใบนี้ละกัน และตามด้วยตัวตี 12 ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังใช้งาน skill ไม่ได้ และเปิดด้วยตัวตี 12 เลยครับ เก็บไปที่ตัวของมารอนครับ อีกฝ่ายไม่ป้องกันนะ ตามด้วย Dragonic Burnout ที่เป็น vanguard ครับ โจมตีไปที่ Buster Blade Liberator ได้ trigger check โอ้โห ได้มาเป็นตัวตี 12 อีกแล้ว ฝั่งเซนโดไอจีครับ damage trigger check ไม่มี trigger นะ สุดท้ายครับเป็นการโจมตีของ Dragonic Burnout โจมตีไปที่ vanguard ครับ อีกฝ่ายเลือกที่จะปล่อยครับ damage trigger check และได้ออกมาเป็น draw trigger เท่ากับเขาได้เติมมือฟรีๆเลยนะครับ ก็จบ turn ดีกว่า เข้า turn ของ IG ครับในรอบนี้ ride ลงมาเป็น Liberator ผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตและจากนั้นครับ call เอสการ์ลงมาด้วย และเปิดด้วยการโจมตีของเอสการ์ครับ อันนี้ฮิตมีเทคนะครับ แต่ว่าผมจะปล่อยให้เขาฮิตนะ โอเคครับ damage trigger check ไม่มี trigger นะ แล้วก็ใช้งาน skill ของเอสการ์ครับ superior call การ์ดไปบนสุด และลงมาเป็นอัลเฟดครับเกรด3นะ และจากนั้นครับให้อัลเฟดโจมตีมาที่ vanguard อันนี้ขอปล่อยดีกว่า damage trigger check และได้ออกมาเป็น heal ครับ แต่ว่า damage เราไม่ถึงนะเลยไม่ได้ heal และเป็นการโจมตีของแกนสล็อตครับ พลังโจมตี 13,000อ่ะ อันนี้ขอป้องกันดีกว่า เราปล่อย damage มาเยอะแล้ว 2 ใบเข้าครับ ได้ trigger check ใบแรก และได้ออกมาเป็น critical trigger ส่งพลังให้ vanguard เลยครับ second check ได้ออกเป็น PG ทุกคนครับ IGBPG โอ้โห สุดจัด และเป็น turn ของเราครับ Stand and Draw และใน turn นี้ครับ ride ลงมาเป็น Dragonic Overlord และเปิดด้วยการโจมตีของตัว T12 ครับ ให้โจมตีไปที่ S Guard เลยนะ บอกเลยว่าถ้าปล่อยให้ตัวนี้อยู่เนี่ย จะเป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะ ก็ขอเก็บไปก่อนเลยละกันครับ และตามด้วยการโจมตีของ Dragonic Overlord ครับ โจมตีไปที่แกนสล็อตแล้วก็ใช้งาน skill ครับ พลังจะเพิ่มขึ้น 2,000 แล้วก็รวมตัว boost เนี่ยกลายเป็น 17,000อีกฝ่ายไม่ป้องกันครับ และได้ trigger check ครับใบแรกไม่มี trigger นะ Second check ครับ และได้ออกมาเป็น Critical Trigger โยนคีย์ให้ vanguard ครับ แล้วก็พลังเนี่ยให้ rear guard เลยนะ เรามาดูในส่วนของ damage trigger check ใบแรกครับ ไม่มี trigger นะ แล้วก็ไปที่ 2 ครับ ได้ออกมาเป็น Critical แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ให้ Dragonic Burnout โจมตีไปที่ vanguard พลัง 21,000ครับ ขอ 11,000เลย โอเค ก็ป้องกันได้นะครับ ก็จบ turn แล้วนะ และใน turn นี้ครับเป็น turn ของอาจิ แต่ว่าไม่มีตัว break ride นะ แอบเศร้านิดๆครับ และใน turn นี้ครับทำการเรียกลงมาเป็นฟารอน และเปิดด้วยการโจมตีของฟารอนนะครับ โจมตีมาที่ vanguard พลัง 12,000 ครับ ขอป้องกันได้ 10,000 เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยที่ vanguard นะ และตามด้วยการโจมตีของอัลเฟครับ พลังนี่เท่ากันเลย อ่ะ ก็ป้องกันได้ 10,000 ครับ ช่วงนี้ใจดีนะ แจกหมื่นรัวๆเลย นึกว่าโครงการรัฐบาล และสุดท้ายครับให้แกนสล็อตโจมตีมาที่ vanguard พลัง 13,000 อันนี้ครับขอปล่อยดีกว่า ได้ trigger check ครับใบแรก และได้ออกมาเป็นเกลาติน second check ครับ ไม่มี trigger เลยนะ 2 ใบนี้ และ damage trigger check ครับ โอ้โห Dragonic Overlord ร่างแรกครับ มา ไม่เป็นไร เข้า turn ของเรากันบ้างครับ Stand and Draw แล้วก็ใน turn นี้ครับทำการ break ride Dragonic Overlord the Rebirth แล้วก็ใช้งาน skill ของ Dragonic Overlord Limit Break พลังของ The Rebirth เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 10,000 ด้วย ตอนนี้ครับเราขาดการ์ด1ใบนะ ไม่มีทาง <laughs> อันนี้ไม่มีทางเลือกครับ ก็ call critical ลงไป จากนั้นครับใช้งาน skill ของ The Rebirth จ่าย counter blast 1ใบครับ ล็อก rear guard ตัวเอง 5 ใบ และนี่เป็นการ limit break ของ The Rebirth นั่นเอง พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10,000 และ battle ได้ครับ ให้ Dragonic The Rebirth โจมตีไปที่ฟารอน อีกฝ่ายไม่ป้องกันครับ ได้ trigger check ใบแรก และได้ออกเป็น heal trigger ครับ Second check ไม่มี trigger นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการปั๊มพลังไปละกัน แล้วก็ใช้งาน skill ของ Overlord ครับ จ่าย counter blast 1ใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือ1ใบครับ เพื่อให้ The Rebirth เนี่ยลุกขึ้นมา แล้วก็ให้ The Rebirth ครับโจมตีไปที่ Vanguard พลัง 38,000 และอีกฝ่ายครับเลือกที่จะใช้ PG และได้ trigger check ครับใบแรกไม่มี trigger Second check ครับได้แล้วครับ draw trigger ทำการจั่วการ์ด1ใบครับส่วนพลังให้ Vanguard ไม่เป็นไรครับเรายังสามารถลุกขึ้นมาได้1ครั้งครับแล้วก็ใช้งาน skill ของ The Rebirth ครับทำการทิ้งการ์ดในมือไป2ใบ เพื่อให้ The Rebirth เนี่ย stand อีกครั้งหนึ่งเป็นการ stand ครั้งที่ 3 แล้วครับ และสุดท้ายแล้วครับให้ The Rebirth โจมตีไปที่ Vanguard และในรอบนี้ครับเลือกที่จะป้องกันสดครับและได้ trigger check ครับแล้วก็ Second check ไม่มี trigger เหมือนกันโอ้โหในรอบนี้ครับดูการ์ดในมือของไอจีดิเหลือแค่ใบเดียวแล้วอ่ะ โหดจัด แล้วก็เข้า turn ของไอจีกันบ้างครับและใน turn นี้ครับไอจีเรียกลงมาเป็น S Guard ใบดีใบเดิมครับและให้ S Guard ครับโจมตีไปที่ Dragonic Burnout ครับ อันนี้ขอไม่ป้องกันดีกว่าเราจะมีการ์ดเติมนะแล้วก็ตามด้วยอัลเฟครับเก็บมาที่ rear guard นะอันนี้ครับขอป้องกันบ้างดีกว่าเรียกได้ว่าเป็นการเก็บการ์ดเพื่อเอาไปล็อกตัวเองนะ และสุดท้ายครับการโจมตีของแกนสล็อตครับ พลัง 13,000 อ่ะเล่น safe ๆเลยขอใช้ Perfect Guard ครับ และ IG ครับได้ Trigger Check โอ้โห แล้วออกมาเป็น Critical Trigger แล้วก็ Second Check ครับและครั้งนี้ครับออกมาเป็น Draw Trigger จั่วการ์ด1ใบนะ โอเค ดีแล้วนะที่เราใช้ Perfect Guard ไม่งั้นตุยไปแล้วเนี่ย แล้วก็เข้า turn ของเราครับ Stand and Draw อยากจะประกาศ Final Turn มากเลยอะแต่ว่าในภาคนี้ไม่มีนะ ก็เติมบอร์ดไปครับให้ครบ 5 และจากนั้นครับใช้งาน skill ของ The Rebirth จาก Counter Blast 1ใบทำการล็อก rear guard ตัวเอง 5 ใบ แล้วก็ Limit Break ของ The Rebirth ให้ The Rebirth ครับโจมตีไปที่ Vanguard อีกฝ่ายครับป้องกัน 31,000 และได้ trigger check ครับ แล้วก็ Second Check ครับ ได้แล้วครับ Draw Trigger ขอส่งพลังให้ Vanguard 5,000 ครับ แล้วก็ใช้งาน skill ของ The Rebirth ครับ ทำการทิ้งการ์ดในมือไป 2 ใบ ลุกขึ้นมาอีกครั้งสิ Dragonic Overlord The Rebirth และเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายครับ Drive Trigger Check ครับ และได้ออกมาเป็น Critical Trigger ครับ ส่ง Critical ให้ Vanguard ครับ แล้วก็พลังด้วย Second Check ครับ ไม่มี Trigger นะ ก็ปิด2คีย์แบบสวยๆแล้วกันนะ Damage Trigger Check ครับ และได้ออกมาเป็น Draw Trigger เรียบร้อยครับ IG ก็ GG ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ โอ้โห ผมไม่คิดว่ามันจะ stand ได้ขนาดนี้นะ อันนี้ครับผมการันตีเลยนะว่า โหดจริง ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะจัดตามนะครับ Deck Profile ก็มีดังนี้เลยครับ อันนี้ครับเรียกได้ว่าเป็น guideline ดีกว่า เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับให้เข้ากับตัวเองได้เลยนะ เอาละครับวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ